คลิปนี้ขอส่งงานล้างหน่อยนะครับ ตัวนี้ เป็นอัลฟานะครับ Daiwa Alpha นะครับ รอบเจ็ดนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รุ่นใหม่อยู่นะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็ มาก็เลอะเลอะเลยนะครับ เลอะเลอะเลยนะครับ อันนี้ก็ล้างเต็มตัวเลยครับ แยกเป็นชิ้นส่วนชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยนะครับ ล้างทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ล้างเป็นระบบ ไอ โอ เอส นะครับ ไอ โอ เอส นะครับ รอบนี้ใช้น้ำมัน เบอร์ศูนย์สองตัวนี้ด้วยนะ รอบนี้นะ ลองใช้ดูนะครับ ครั้งแรกเลยตัวนี้นะ ผมไม่เคยใช้เหมือนกัน ผมลองใช้ เอ่อ ลองเอาไปตีดูเป็นยังไงก็ มาบอกผมด้วยก็ได้นะครับ เบอร์ศูนย์สองเนี่ยผมใช้หยอดภายในนะครับ ลูกปืนภายในเฟืองพีนงพีเนียนประคองเฟืองทุกอย่างภายในนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เอาไว้หยอดแค่ลูกปืน spool สองตัวนะครับ แต่ก่อนผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ทั้งตัวเลยนะครับ ทั้งภายในทั้ง spool ด้วยนะ เบอร์เดียวเลย ผมก็ ลองดูนะครับ น่าจะใช่นะ อ่ะ เดี๋ยว มาดูกันนะครับ ตอนรื้อแล้วนะครับ สกปรกขนาดไหนนะครับ อ่า ไปชมกันนะครับ นี่เลยครับนะนะ อ่า แกะเสร็จแล้ว ก็ สกปรก แต่ก็ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ เป็นแค่จระบีดำๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนขี้ดินอะไรก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ ถือว่าก็ยังเป็นรอกที่สภาพ ดี แล้วก็ ล้างง่ายนะครับ ขี้ดินอะไรก็ไม่ไม่ใช่ขี้ดินที่เกาะแน่นอะไรนะครับ ขี้ดินบางๆนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นคราบจระบีดำอะไรพวกนี้นะฮะ ดูเฟืองนะฮะ อ่ะ พวกนี้ล้างง่ายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการล้างเฟืองกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาพวกชุดเฟืองแล้วก็น็อตอะไรพวกนี้นะครับ ล้าง น้ำมันด้วยไอ้ อัลตราโซนิกนะครับ ระบบ สั่นสะเทือนนะครับ ของน้ำมันนะครับ ส่วน body ก็เดี๋ยวไปแยกล้างอีกต่างหากนะครับ body กับลูกปืนนี่ก็ ล้างอีกต่างหากอีกชนิดหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวพวกเฟืองนี่ก็ใช้พวกอัลตราโซนิกล้างเอานะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา ก็จะล้างพวกเฟืองเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนลูกปืนอะไรพวกนี้ก็จะล้างอีกระบบหนึ่งนะครับ ก็จะเอาพวกชุดเฟืองนี้แล้วกันนะครับ กับพวกพวกน็อตเล็กๆอะไรพวกนี้นะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูการ ทำความสะอาดกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับสะอาดไหมถ้าไม่สะอาดเดี๋ยวก็ อีกรอบหนึ่งนะฮะ อ่ะเป็นยังไงครับรอบเดียว ไปหมดเลยนะครับ สักทีนะฮะ อ่ะพอละเดี๋ยวผมไปล้าง body ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว มาล้างชุดลูกปืนอะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆครับแล้วเดี๋ยวมาประกอบกันครับ อ่ะก็ล้างเสร็จแล้วนะครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะประกอบกันนะครับเดี๋ยวมาดู น้าเอกนั่งประกอบรอกเล่นๆกันนะครับ ใหม่กริปนะครับใหม่กริปนี่ อ่ะเฟืองนะครับนี่ เห็นชัดไหม ลูกปืน ลูกปืนสปูนก็ผมหยอดน้ำมันใส่อัดไปแล้วนะครับ ลูกปืนใต้เสาด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้มันต้องอัดกับ กิฟล็อกนะครับก็เลยใส่ไปก่อนเพื่อความรวดเร็วนะครับอ่ะตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ หยอดน้ำมันล้าง ใส่สลัดไปก่อนแล้วนะครับอันนี้ด้วยนะครับ อัดไปแล้วเพื่อความรวดเร็วนะครับเพื่อความรวดเร็วในการชมคลิปอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวจะมา หยอดน้ำมัน ลูกปืนภายในนะครับ แล้วก็ เม็ดสุดท้ายนี่ก็เป็น ลูกปืนสปูนฝั่งแม่เหล็กนะครับอ่ะอันนี้ก็ภายในนะครับเดี๋ยวก็หยอดของ iOS เบอร์สองนะครับ อันนี้ก็ เบอร์หนึ่ง อ่ะมา อ่ะมาหยอดน้ำมันเล่นกันนะครับ น้ำมันพายนะครับ อ่ะเม็ดนี้ก็ ประคองเสานะครับก็ใช้เป็น ศูนย์สองโปรแล้วกันนะครับหนืดๆหน่อยนะ อ่ะ ตัวนี้เป็นลูกปืน ตัวหนอนนะครับ ตัวนี้ก็ประคองเฟืองพิเนียนนะครับ ตัวนี้ก็ประคองเฟืองเหมือนกันครับประคองเฟืองพิเนียนฮะ อ่ะ เม็ดนี้เม็ดสุดท้ายเป็น ลูกปืนสปูนนะครับฝั่งแม่เหล็กนะ อ่ะทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับให้มันซึมก่อน เดี๋ยวผมพลิกอัดอีกด้านหนึ่งนะครับไม่ใช่ด้านเดียวพลิกสองด้านหยอดสองด้านเลยนะครับเต็มที่ อ่ะเดี๋ยวพออัดน้ำมันเสร็จ เดี๋ยวมาประกอบเล่นๆกันครับ ครับก็ วางเฟืองวางอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยว ให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าของรอกนะครับอ่ะนี่นะครับ ภายในเคลียร์ใหม่แล้วนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ นี่นะครับ อ่ะ ตัวนี้เขาสั่งล้าง iOS นะครับก็ เดี๋ยวใช้จระบีตัวนี้นะครับสำหรับป้ายเฟืองนะครับ แค่นี้ก็ ถือว่าเต็มเฟืองแล้วนะครับจระบีตัวนี้มัน ใส่แค่ประมาณนี้แหละครับไม่ได้ใส่อะไร แบบล้นๆเหลือๆนะครับพวกนี้ไม่จำเป็นนะครับของดีใช้น้อยก็ดีนะครับ จระบีตัวนี้มันเข้าเฟืองดีนะครับเดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผมวางอันนี้หน่อย มันลื่น อ่ะ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับพอดีแล้วเต็มเฟืองพอดีแล้วนะครับ ไม่ได้ขาดนะครับเนี่ยเต็มติด ติดเต็มหน้าเฟืองเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมมันอยู่ในเฟืองตลอดนะจระบีตัวนี้นะเห็นไหมเนี่ย มันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ว่าพอมันไหลเข้าเฟืองพิเฟืองพีเนียนขบกันแล้ว มันจะปิ้นออก บนบนล่างนะครับมันมันไม่เหมือนจระบีทั่วไปจริงๆนะครับผม แนะนำเลยนะครับใครอยากจะล้างเนี่ยนะครับผมรับล้างนะครับเนี่ย เห็นไหมจระบีตัวนี้เห็นไหมถึงเฟืองมันจะขบกันไปนะครับมันก็ยังอยู่ในเฟืองอยู่นะครับเห็นไหมมันยังอยู่ในร่องเฟืองเป็นเม็ดเม็ดเม็ดจระบีอยู่เห็นไหมเนี่ย เนี่ย นะนะสังเกตดูนะจระบีบางตัวนะ พอเฟืองมันขบไปแล้วเนี่ยพอเฟืองทองเหลืองหมุนไม่รอบเนี่ยจะเห็นเฟืองทองเหลืองใสๆแล้วนะครับอันนี้ยังดู ยังมีเนื้อจระบีติดอยู่ขนาด ขนาดจระบีมันเป็นสีขาวใสๆนะเรายังรู้เลยว่าจระบีติดอยู่นะ เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ พอดีนะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาปิดฝาดู ความลื่นกันนะครับของ สปูลนะครับ อ่ะครับมาลองดู ความลื่นนะครับนี่ ปรับคอนก็ประมาณมิลนึงนะครับมิลมิลครึ่งนะครับตัวนี้นะครับ หนึ่งมิลหนึ่งมิลครึ่งครับก็ขยับได้อยู่นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์เลย ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ อัลฟาตัวนี้นะครับ ที่แขนเปล่านะครับ อ่ะ การทำงานก็ทำงานได้ดีทุกอย่างนะครับอ่านี่นะครับ แป้นกดแป้นอะไรพวกนี้นะครับเบรกมีคลิกเสียงนะครับ อ่ะเบรกไม่ติดไม่ตาย เสียงกระดาษ อ่ะ ตัวนี้ เอามาดองไว้สามวันกว่าสามวันนะครับหรือวันหนึ่ง ล้างวันหนึ่งประกอบวันหนึ่งนะครับที่ทำนานเพราะว่าผม พอทำเสร็จกระโดดไปทำอย่างอื่นต่อกระโดดไปทำอย่างอื่นต่อไม่ได้อยู่กับงานชิ้นเดียวจนเสร็จงานนะครับ คืองานผมหลายอย่างมากเลยครับ วันนี้ก็เพิ่งไปเอาของที่ญี่ปุ่นมานะครับเอาเสร็จก็เพิ่งมาได้นั่งประกอบ เมื่อตอนเย็นเนี่ยนะฮะ อ่ะก็ส่งงานเจ้าของรอก ดีใจด้วยครับรอกน้าเสร็จแล้ว <laughs> เอามาดองไว้สามวันนะครับ อ่ะ ส่งงานนะครับ